สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอม่านอร์เวย์เลยแล้วจ้ะ วันนี้พาเด็กๆมา เล่นข้างล่างตรงนี้เนี่ย เนี่ย มาสไลเดอร์ลงตรงนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะจ๊ะเพราะว่าหิมะมันหนา มันหนามากถ้าหิมะเยอะก็ทำไม่ได้นะ อ่าเล่นไม่สนุกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็จะไหลแล้วมันก็ฝืดแล้วมันก็ไม่ลง <laughs> เห็นไหมเนี่ยหิมะเยอะก็ ก็เล่นไม่ค่อยได้สไลเดอร์ Går ikke? Det er litt mye snø, da. Uff, dårlig da. อืม อ่ะเนี่ยมันหิมะเยอะมันก็ เล่นไม่ค่อยสนุก ถ้าหิมะไม่เยอะก็ถึงโน่นแหละที่เคยพาเอม่ามาเล่นนะฮอดข้างล่างพุ่น ขาวไปหมด เลย เล่นกันต่อ ความพยายามที่ไหนความพยายามที่นั่นนี่ไงถ้ามันมีรอยแล้วอ่า ถ้ามันมีรอยที่ทำไปแล้วเมื่อกี้เอ็มมาทำไปแล้วนะทำเป็นรอยไปแล้วนะ ลองเป็นให้อ่าไอ้นี่มันสกีมัน มันลื่นอ่ะอ่า แล้วเขาก็สกีลงไปได้อีกน้อยหนึ่งเห็นปะเนี่ยอืม เอมมาเดเวนแต่พอมาตาลาดูดา มันก็ยากเลยเนาะหิมะมันเยอะ
Nei, det går ikke.
Går ikke. อืม น่ะเอมมาถึงตรงโน้นแล้วโซระมาตาเอมมา โมกุสลอง <laughs> เด็กคนนี้มันอ้วนจำม่ำแล้วมันก็หนักไงหนักกว่าเอมมา เวลามันลงไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะหิมะยิ่งยุบลงนะจ๊ะ อืมจะลองตรงนั้นอีกแล้ว ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะ มันเล่นไม่ได้หิมะมันหนาเกินเห็นไหม อืม หิมะมันเล่นไม่ได้ หิมะมันตกเยอะเกิน กลับบ้านกลับบ้านเรากลับบ้านเรา ไม่แน่อาจจะเด็กอาจจะไปหาที่เล่นใหม่ บางทีก็จะอาจจะเข้าไปเล่นในบ้าน มาแล้วพี่น้อง ขับรถอีกคันใหม่ อันนี้วอลโว่นะจ๊ะ ขับวอลโว่ <laughs> เบรกได้ไหมลูกอ่าหนูก็หนูก็เบรกเก่งอยู่แล้วเนี่ย เหมือนรถที่บ้านเราเลยเนาะ ไปเลยจ้า ไปแล้ว สาวน้อยขับวอลโว่ไปแล้ว <laughs> เด็กน้อย โอ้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  เด็กน้อยสองคน พี่กับน้องมั้ง
Ok, hvis dere bare med slita. Vær med to og to.
เอ็มมาหนูทำไมน่ารักจัง เอ็มมาเอาขนมไหมนี่ เอาขนมไหม
Ja.
แกล้งเฉยๆนัตตามาตา
Hæ?
นัตตา
Woo!
เอาให้หน่อย
Jeg har nei.
คำดูซา
โปแลนด์กับเด็กไทยสอนภาษากันจ้ะ
เรา คำดู คำดูซา
เอ็มมาเป็นเพื่อนโปแลนด์
อยาก คำดูซา วันนี้จะไปเดิน
วันนี้จะไป
ไปเดินเล่น ไปเดินเล่น
ไปเลย
อืมฝริงเด้อ
เอ็มคำดูซา วันนี้ไปไปเล่นข้างนอก
วันนี้ไปเล่นบอล
<laughs> โอ้ยเด็กน้อยสอนภาษากันโปแลนด์กับไทยแลนด์ โปแลนด์กับไทยแลนด์
วันนี้จะไปที่ไหน
วันนี้จะไปที่ไหน
วันนี้จะไปมนเดะ
อ่ะพี่ว่าพี่ว่าเขาจะชอบเอ่อเอ่อ vi kjøpte bare opp der femtini.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Jo, da.
คนนี้เล่นเหนื่อยแล้วเหงื่อแตกเลยเด็กมันอ้วนเนาะตัวใหญ่มันอ้วนเหงื่อมันแตกเลย
ไกรเดซา
ส่วนเอมม่าเหงื่อไม่แตกเลยเอมม่าตัวเล็กจอย
เอ็ม เอ็มมาอยากเอา
จอย
เอาพิงกี้
Emma, Emma og Holm var på
ไกรเดซาวันนี้วันนี้จะ ลง
วันนี้ตลก
คำดิซา คำดิซาฉันหนาว
ฉันหนาว
ไกรเดซา ฉันร้อน
ฉันร้อน
Nei, ikke varm, det er veldig kald nå.
Klarer du å se um,
ดูเงาแม่ไอ้มาจ้ะ เงาแม่ไอ้มาอ้วนไหมนี่
Klarer du å se Emma, Emma อยากเอาหมา
Emma, Emma, เอาหนา
Kan du se
เออ
Emma อยากเอาแม่
Emma เอาแม่
แล้วก็จะ
แม่
เอ็มม่าอยากได้โทรศัพท์
หวย
Emma อยากได้โทรศัพท์
เย่
Nei, det er telefon.
Kan du sa kan du uh, saken polen også da? Polen?
Jeg klarer å snakke.
Å ja.
Jeg
Kan, kan du kan du se
klarer.
เรียนภาษากันไปสุนัน อันนี้เด็กเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรอยของแมวแมวป่านะจ๊ะมันจะมาเดินหากินหาเหยื่อกลางคืนเนี่ย ที่แรกแม่แอมมานึกว่าเป็นรอยกวาง เขาบอกว่าถ้ารอยกวางมันไม่ใช่อย่างนี้มันอีกเป็นรอยหนึ่งนะอันนี้เป็นรอยแมวป่า ชื่อนอร์เวย์แม่แอมมาก็จำไม่ได้ละ ชื่อแมวป่านอร์เวย์ตัวใหญ่มากนะกัดคนได้เลยนะอย่างเงี้ย อ่ะเดินมันก็สวยดีนะเนี่ย อากาศดีคักมื้อนี้นะ ลมไวๆหน่อยนึงก็ไม่หนาวหรอก ก็กำลังเย็นๆน้อยหนึ่งแต่เราก็ใส่เสื้อหนา ก็โอเคอยู่ Skal vi opp? <clears throat> Heia Mette, heia Emma, heia. Nei. อ่าก็กะเฮาฟีเรนูสามโมงครึ่งเลยมั้ง ไปไหมล่ะกลับบ้านไหมให้พี่เอสมารับไหม
Nei.
<laughs> กลับบ้านไหม แม่ตา วินดูกลับบ้าน แม่ตากลับอยากกลับบ้านไหม
Jeg kan
อยากอยากกลับบ้านไหม
Nei, du skal gjette. Du skal si et norsk ord.
แม่ตาอยากกลับบ้านไหม กลับบ้าน
Nei, du skal si et
Martha, vi må fære.
Du skal si et norsk ord. Snakke norsk med henne.
Ok, vi må snakke norsk med ho. Hun heter da la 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 la.
เออ du så morsom det Mette du da. Morsom ja.
Ivar!
พักยกอีกเลยได้พี่น้องเลย ไปแล้วพักยกอีกแล้วเมื่อกี้พักอยู่ทั้งหนทางถนนอันนี้พักยกทั้งพี่แล้ว กินโกโก้ร้อน สามโมงแรง แดดกำลังเปรี้ยงอยู่สามโมงแรง โอเค
Du må skubbe.
Jeg skubber nå.
<laughs> Ikke sånn skubbe!
Jo, det er. Vi må mer ned igjen.
Ja, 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 jeg får med.
Jo, jo, du må snu, sving. Yes, gå her ned. Jo, helt ned nå. Jo, spring, spring, spring. เย้โอ้ครั้งนี้เราถึงข้างล่างเลยว้ายเย้ดูว่าปริงแม่จ๊ะเออเออจะเชิญว้ายโอ้ยไอ้มาก็มาถึงพร้อมกันเลย เย้มีทูกันนะหนูโอ้แม่มากับเด็กน้อย พากันเอ่อสไลเดอร์เล่นถึงข้างล่างนี้สองครั้งแล้วจ้ะเมื่อกี้แล้วก็ครั้งนี้เย้เก่งมากๆเลยสองครั้งแล้ว อันนี้มันลงไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยชันนะคะ คือไม่มีใครไปถึงตรงนั้นหรอกมันชันค่ะ yes เดือฟริงเด็กคนนี้เป็นคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเอ็มม่าไปเดี๋ยวกูเปียนดูเพื่อนเอ็มม่าเอ็มม่าไปเดินค่ะ อันนี้เอ็มม่าแปดปีตัวเล็กเด็กไป เออโตแล้วลูกโตแล้วหนูก็ตัวโตดูเพื่อนเอ็มม่านะแปดปีเท่ากัน
เอ็มม่าไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่หนูไม่ใช่เด็กลูกบ้าใครว่าหนูเป็นเด็ก หนูตัวเล็กแต่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เพื่อนมายังว่าเพื่อนเป็นเด็กน้อยเพื่อนยังบอกว่าเอ็มม่าเป็นสาวแล้วนะเป็นสาวเยอะด้วยไม่ใช่สาวน้อยหนึ่งเพื่อนว่ามาเลยได้จ้ะเจอกันกับอีกคลิปหนึ่งพอเด็กน้อยมันสิลินมันสิลงมาจังไดจะใช้รถอันนี้เดินกับคนที่มีอายุแล้วมันจะทำไม่ให้แบบช่วยไม่ให้ล้มนะจ๊ะเพราะว่ามันลื่นมันจะล้มง่าย เขาจะใช้ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษานอตก็จำไม่ได้ ภาษาไทยก็จำไม่ได้เนี่ย มันจะช่วยพยุงนะจ๊ะเมื่อกี้รถไถรถแทรกเตอร์เห็นไหมล่ะสีเหลืองๆอยู่ไกลๆทางโน้นน่ะเขาไถเขาดันหิมะออกจ้ะอาจจะเป็นทำเป็นทางเดินหรืออาจจะรถวิ่งเข้าไปขนอะไรไม่รู้นะได้ยินแต่เสียงส่วนเด็กก็กินอาหารกันกลางหิมะเลยจ้ะกินขนมกันเด็กน้อยสองคนเนี่ยรถวิ่งผ่าน
Igjen. De var Når de
เอาละจ๊ะ จะพาเด็กเล่นไอ้สไลเดอร์ต่อก่อนนั่นนี้เขานั่งพักกินข้าวนะจ๊ะ อันนี้ของเอมม่าและของเพื่อนเขาเพื่อนเขานั่งอยู่ นี่นะจ้า น้องออยแต่งหน้าเค้กโอริโอเค้กเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าน้องออยเขาจะแต่งอะไรเพิ่มหรือเปล่า แต่แม่เอมม่าคิดว่าโอริโอเค้กนี่มันก็คงจะแต่งหน้าประมาณนี้แหละจ้ะมันแต่งอะไรไม่ได้เยอะหรอก อืมคงประมาณเนี่ยเขาจะใช้อันนี้แหละจ้ะ โอริโอแบบบางไส้ครีมแบบหนาไส้ครีมหรือไส้ช็อกโกแลตก็ได้จ้ะแล้วแต่ชอบเขาก็เอามาทุบทุบทุบ สากกระเบือทุบๆหรือว่ามีดหั่นหั่นหั่นเนี่ยก็ออกจะประมาณนี้จ้ะ มาดูว่าน้องออยจะแต่งอะไรเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ มาดูนะจ๊ะเขาจะแต่งหน้าเพิ่มแล้วจ้ะ ลูกสาวเขาจะแต่งหน้าเค้กนะจ๊ะไม่ได้แต่งหน้าตัวเองจ้ะ ที่ว่าเค้กโอริโอนะจ๊ะ โอริโอค่ะแก อ่าเขาจะเอาช็อกโกแลตนะจ๊ะช็อกโกแลตเข้าไมโครเวฟ ว่าเป็นยัง หนึ่งหรือว่าสองนาทีนะจ๊ะให้มันละลายแล้วก็จะมาทำอย่างเงี้ย ที่เมย์มาว่าโอริโอก็คือไม่ได้แต่งหน้าเยอะไม่ค่อยมีสีสันนะไม่แต่สีขาวสีดำแต่ถ้าเป็นเค้กอื่นก็จะสีสัน ใส่สตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ใส่กีวีอย่างเงี้ย อืม ลูกสาวบอกว่าต้อง warm ใหม่ค่ะ เราก็มาดูกันนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ปั่นขนมปังเลยจ้ะนวดขนมปังทำไส้ขนมปังไส้หมูหยองนะจ๊ะ หมูหยองน้ำพริกเผา เอาไว้กินวันแม่นั่นแหละจ้ะพอดีอ่ะเพื่อนเพื่อนสาวเขาให้หมูหยองมาด้วยเขาเอามาจากเมืองไทยตั้งสองปีแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ช่องฟรีซด้วยไม่ได้แช่ฟรีซด้วยยังหอมๆอยู่ค่ะ หอมๆกรอบๆอยู่นี่ <coughs> เร่งความเร็วเร่ง speed หน่อยนึง นี่ จ้ะ จ้าอันนี้แม่เอมม่าเอ ทำขนมปังนะจ้าว่าจะทำขนมปังไส้หมูหยอง อ่าทำไว้กินวันแม่จ้ะวันแม่วันอาทิตย์ แล้วก็อันนี้เนยนมน้ำตาลละลายใส่กันจ้ะเข้าไมโครเวฟ เนี่ย ใส่มันฝรั่งบดอะไรลูก อ่าเดียวค่ะลูกสาวก็หิวข้าว นะจ๊ะ แล้วมาติดตามดูตอนต่อไปด้วยจ้าว่าจะเป็นจังได มาดูกันเลยจ้า ว่าหลังจากพัก ให้ไอ้ แป้ง ให้ชีให้ยีสต์ทำงานนะจ๊ะสี่สิบนาทีแล้วจะเป็นยังไง แป้งเราจะฟูฟ่องไหมโอ้โหจะล้นหรือว่าจะ ครึ่งเนี่ยได้ครึ่งหรือว่าจะโอ้โหล้นกันละมั่งเลยพี่น้องเห็นไหม ยีสต์ทำงานได้ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมจ้ะยีสต์ทำงานได้ดีมากล้นกระมังเลยไม่ได้เต็มนะเนี่ยล้นเลยอืม เพราะว่าแม่เอมม่าจะไม่ได้อุ่นนมให้มันร้อนเกินไปนะจ๊ะเพราะว่าสูตรที่เขาทำมาเขาบอกเขาบอกอย่างนี้นะจ๊ะ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปยีสต์มันก็จะแบบทำให้ยีสต์ไม่ทำงานไม่ดีนะจ๊ะ ขนมปังเราอาจจะไม่ฟูเนี่ย แม่มากกับบอกเก่งแล้วจ้าขนมปังอะไรก็เอาสูตรนั้นสูตรนี้มารวมกันจ้ะหลายๆสูตรนั่นแหละแล้วก็จะเทนะคะเทแล้วก็จะนวดจ้ะ แล้วก็จะนวดอีก แป๊บหนึ่งแค่ให้มันเข้ากันเฉยๆจ้ะเนี่ย นวดให้มันเข้ากันเฉยๆไล่ลมออกนะจ๊ะเข้ากันแป๊บหนึ่งหนึ่งสองนาทีไล่ลมเสร็จแล้วเราค่อยมาปั้นนะจ๊ะ ไปเบิ่งนะจ้าตอนปั้นปั้นเสร็จไปจังได จ้าอันนี้แม่มาพักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะจ๊ะหลังจากที่เราทำเป็นรูปร่างปั้นเป็นก้อนจ้ะอ่าอืดขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ นี่อันนี้ไส้ น้ำพริกเผาหมูหยองเนี่ยอืดเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้ก้อนเล็กๆใช่ไหมคะ นี่จ้ะ จะได้เวลาอบแล้วนะจ๊ะ จ้าอันนี้อบสามอ่ะ อบ อบเจ็ดนาทีโอ้ยเบาผิดพี่น้องคอยก็ได้มาดูนะจ๊ะ อืม อันเนี้ย อบสามสิบโอ้ยเดี๋ยวดูเตาแม่เอม่าเด้อ เตาสกปรกมาก อ่าสองร้อยยี่สิบจ้ะ จะอบประมาณเจ็ดนาทีหรือแปดเจ็ดนาทีหรือสิบนาทีจ้ะแล้วแต่เตา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ มันต้องเอาอยู่ชั้นกลางมั้งแม่มานะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ มือก่อน ชั้นกลาง ประมาณ ประมาณเจ็ดหรือสิบนาทีนะจ๊ะดูก่อนนะตั้งเวลาไว้ เดี๋ยวมารอชมกันนะจ๊ะว่าจะเป็นหน้าตายังไงจ้า อันนี้แม่เอม่าใส่อ่าไส้ช็อกโกแลตนะจ๊ะ แต่แม่เอม่าใส่ ไส้ช็อกโกแลตที่มันเป็นเนี่ยเหมือนบ้านเราบ้านเราก็จะมีนูเทลล่ามั้งเนี่ย ทำจากเอเนี่ย ลูกอันเนี้ย นอแต่เนี่ยแล้วเขาแม่มาก็จะใส่อันนี้คือทำให้เด็กจ้ะเด็กเขาไม่กินไอ ไส้หมูหยองจ้ะเขากินไส้หมูหยองไม่เป็น <laughs> ถ้าน้ำพริกเผาหมูหยองไม่เป็นเนี่ยแม่มา ประมาณนี้จ้ะนี่ทำให้เด็ก ไปสองก้อนแล้วไส้ช็อกโกแลต ที่แรกแม่เอมม่าว่าจะไปเอาช็อกโกแลตที่ซื้อตัวนั้นนะจะไปดูแล้วมันมีแต่แบบ ที่มันใส่ ที่มันผสมกับ ถั่วนะจ๊ะพวกถั่ววอลนัทพวกอะไรเงี้ยไม่เอาอยากได้แบบว่าช็อกโกแลตอย่างเดียวแต่มันหมดแล้วมันไม่มีก็เลยต้องใส่อันนี้แทนจ้ะ เนี่ย อืม จ้ะเนี่ย มานี่จ้า จะห่อแล้วนะจ๊ะ ก็มาดูกันจ้ะ จ้าอันนี้ก็คือไส้ช็อกโกแลตนะจ๊ะของเด็กทำเป็นจะทำเป็นใส่ฟอร์ม พิมพ์ใส่พิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพิมพ์ใหญ่ๆยาวๆเมื่อกี้อีกอันหนึ่ง อืม เมื่อกี้ก็เสร็จไปแล้วได้เก้าลูกแล้วไส้ช็อกโกแลตแต่ว่าอันนี้ทำให้เด็กอีกพิมพ์ยาวๆเหมือนที่แม่เอมม่าทำพิมพ์ยาวๆใส่ น้ำพริกเผาหมูหยองนะจ๊ะแล้วก็ส่วนอันนี้เหลืออยู่น้อยนึงแป้งแม่เอมม่าจะจัดเต็มจ้ะเพราะว่าไส้หมูหยองที่เพื่อนสาวให้มาเนี่ยมันเหลือเยอะมากเนี่ยอืมก็จะใส่เยอะๆเลยจ้ะแล้วก็ใส่ น้ำพริกเผาด้วยนี่ น้ำพริกเผา พริกใส่น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาใส่บะหลายด้วยย่านเพชร <laughs> แต่อันนี้จะจัดเต็มจ้ะชิ้นสุดท้ายนี่เพราะว่าหมูหยองเยอะหรือถ้าใส่แล้วมันไม่หมดก็จะเอาไว้ให้ลูกกินนะจ๊ะจะไม่คืนเพื่อนนะจะห้ามบอกเพื่อนนะจ๊ะอืมแม่เอมม่าขอร้องนะจ๊ะใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ห้ามบอกเพื่อนเอมม่านะว่าแม่เอมม่าแอบเอาไว้ให้ลูกกิน เพราะลูกที่มาจากเมืองไทยน้องออยกับอาเอสนะเขาชอบกินจ้ะ หรือชอบกินเล่นนะจ๊ะแต่ว่าน้องเอมม่านี่ไม่ชอบจ้ะลูกเข่งไม่ชอบจ้ะ <laughs> แต่ลูกไทยชอบจ้ะแค่นี้จ้าแล้วไปดูกันต่อนะจ๊ะ มาดูกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงจ้ะอันนี้ครบสิบนาทีแล้วนะจ๊ะเพราะว่าแม่เอมม่าอบนานหน่อยเพราะว่าใส่พิมพ์พิมพ์ยาวอย่างนี้นะจ๊ะก็เลยต้องอบสิบนาทีไม่ใช่เจ็ดนาทีนะสิบนาทีนี้ลองดูก่อนนะจ๊ะ อืมเป็นตะแข็งเลยเนาะแบบนี้เนาะ อ๋อยังไม่สุกดีเท่าไหร่ เนี่ย เอา เอามันก็สุกเดี๋ยวแล้วล่ะโอ้ยแม่เอมม่าก็แปลกเนาะ เนี่ยเพราะว่าปกติถ้าเค้กเราเอาไม้จิ้มฟันหรือไม้ไอ้ย่างลูกชิ้นจิ้มลงไปถ้ามันยังเปียกเงี้ยก็แปลว่า มันยังไม่สุกเนาะแต่แม่เอมม่าลืมไปว่าขนมปังมันสุกแล้วแต่ว่าที่มันเปียกมาเพราะว่าไส้เป็นไส้หมูหยองอ่าแล้วก็น้ำพริกเผาโอ้ย เกือบเป็นเค้กแม่เอมม่าใหม่เนาะพี่น้องเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะจ้าว่าไส้จะเป็นยังไงจ้า อ่า ขนมปัง รอบนี้ก็สุกอีกแล้วจ้า อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ใส่อ่าพิมพ์ยาวนะจ๊ะ อันนี้ขนมปังแบบนี้จ้า เสร็จแล้วก็รอให้เย็นน้อยนึงก็กินได้เลยจ้ะขนมปังก้อนกลมอันนี้นะ มาดูนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะแม่เอม่าจะชิมแล้วจ้าสุกแล้วอยู่ ไอ้ที่อยู่ในเตาก็อยู่อยู่อันนี้ ไส้ น้ำพริกเผาหมูหยองนะจ๊ะ ไปแล้วสองลูก ลูกชายเอาไปแล้วไปชิมก่อนแม่แม่ยังไม่ได้ชิม นี่แม่อาม่าขอชิมก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็หมูหยอง อืม อืมพี่น้อง แซ่บแซ่บ งานแม่เอม่าว่าแม่เอม่าใส่ ใส่น้อยไปหนึ่งอันนี้เนี่ยอืมแต่อันนี้สุดท้ายเอใส่ไส้เยอะอยู่เนี่ยอืม ขนมเลยจ้าเป็นว่าขนมปังเลยจ้านุ่มๆอืม อืม อืมอืม อืม อร่อยอร่อยจ้ะ กัดอีกคำก่อนเนาะ กินกับกาแฟพี่น้องกินเปล่าๆก็อร่อยกินกับกาแฟน้ำชาก็แซ่บ อืมอืม แซ่บแซ่บ นุ่มๆส่วนอันนี้ช็อกโกแลตให้เด็กจ้ะ ชิมมาไหนนะเนาะ แม่มาไม่ค่อยชอบ ใส่ช็อกโกแลตนะ เนี่ย ไส้ทะลักเลยเห็นไหมอืมยังห่อนๆนี่ อืม ชิมเมืองใจช็อกโกแลตก็ได้จ้ะ ลวกปากเนาะ อืม ไส้ช็อกโกแลตก็อร่อย หวานหวานอืม อันนี้ แม่เอ็มม่ามาเหมาะสำหรับกินกับกาแฟกาแฟดำนะจ๊ะ เพราะว่า ขนมปังมันหวานแล้ว ถ้าเรากินกับกาแฟหวานมันจะไม่ค่อยเข้ากันอันนี้ความชอบส่วนตัวของแม่เอ็มม่าเด้ออืม กินกับกาแฟขมๆดำๆอืมพามพาม อร่อยพี่น้องเอ้ย ทำมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็โอมากๆเลย อืม ไปแล้วจ้า เดี๋ยวแม่เอ็มม่ากับเอ็มม่าจะมากินให้ดูแล้วจ้า